ก็ มา part สุดท้ายนะครับ เป็น part ท้ายสุด
อ่า
ตอนนี้เราได้กำลังเดินทางกลับนะครับ จากเหตุการณ์เมื่อกี้มีพวกพี่ๆตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับตื่นขึ้นมาครับ8
อ่ะ ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่า มีอะไรมั่ง
โมงอาบน้ำครับกินข้าว
อ่า กับข้าว
แล้ว
อาหารมีอะไรตอนเช้า
ตอนเช้าสปาเกตตี้ข้าวผัดครับ
พูดง่ายๆครับเหมือนเมื่อวานครับ
เหมือนเมื่อวานครับ แล้วก็ เราได้เข้าไปฟังบรรยายหลังจากกินข้าวเสร็จเข้าไปฟังบรรยาย
บรรยายเกี่ยวกับงูการใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างนี้
เกี่ยวกับ ครับ แล้วก็ได้มีงูเขาเอางูเหลือมมา งูแล้วก็ งูเขียว
แล้วก็มีการมาสัมผัส
ครับแล้วก็ให้สัมผัสด้วยครับ
ตัวเขาว่าเป็นยังไง
ก็หลังจากเสร็จจากภารกิจในห้องประชุมเราก็
เก็บ เก็บของกลับของกลับบ้าน
เก็บของครับกลับบ้าน รถมาก็เอาของแล้วก็รับประทานก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่
มีก๋วยเตี๋ยวไก่กับ อะไรวะราดหน้านะครับ
ราดหน้า
แล้วหลังจากนี้เราก็ได้ถ่ายรูปรวมกัน แล้วก็ ทักทายลาจากนะครับ ตอนนี้เราได้อยู่บนรถบัสกันครับกำลังลงจาก
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูข้างหลังก่อนว่าเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวขอถามข้างหน้าหน่อย เซนเซน เซน
อะไร
รู้สึกยังไงกลับมาที่นี่
ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็เป็นค่ายที่ดี
อ่า
อยากให้ทุกคนมาสแกล่าที่นี่
เป็นไงเป็นไงสบายไหม
อยู่ก็สบายกินข้าวก็อร่อยวิทยากรก็ใจดีพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
อ่า
เยอะแยะเลยอ่ะ
อ่า
ก็สนุกมากอยากให้ทุกคนต้องลองมาที่นี่ แล้วเจอกัน
อ่า อ่ะกิฟคำถามเดียวกัน
<laughs> ว่า
อ่ะมานี่เป็นไง
วันนี้รู้สึกดีใจอะที่ได้ไปสแกล่า
อ่า
ก็รู้สึก สนุกมากอะ
มี
เราก็ได้
มีอะไรไหม
เราได้ไปดูดาวไปดูป่าไม้ดูเจออะไรที่สิ่งแบบที่น่าสนใจมาก
อ่า ป้ามานี่เป็นไง แล้วก็ สบายไหม
โอ้
แต่ขอถามหน่อยว่ามาที่นี่เป็นยังไง
สนุกความสุขมาก มามามา
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก ห้องน้ำหลายรอบ
แป้งคำถามเดียวกัน
ก็สนุกสนุกมากเป็นค่ายที่ให้ทุกอย่างที่มาค่าย
อ่า
ไม่อยากกลับอาหารอร่อยหนักสุดแล้ว
เออ <laughs>
โอ้ความคิดเดิน
อาร์ตอาร์ต คำถามเดียวกัน
อ๋อการที่มาค่ายครั้งนี้มันได้อะไรหลายๆอย่าง
อ่า
แต่การกลับประเด็นมันได้ความเสียใจในการกลับมาที่นี่แล้วก็ goodbye
อ่าถามหน่อยว่ามานี่เป็นไง
วันนี้เหรอ สนุกดีครับ ก็
อ่า
อาหารอร่อย บุฟเฟ่ด้วย ก็เดินป่าก็สนุกดีมาปีที่สองแล้ว
สบายป่ะสบายป่ะ
สบายหนาว
เออ
บรรยากาศโอเค
เออ
ทุกอย่างสุดยอด ขอบคุณครับ ทุกคน
โอนเป็นไงไปนี่
ก็สนุก บรรยากาศดี อาหารอิ่มไป
ถามไม่ให้หมดเลยอ่ะเป็นไง
อ้าว ก็สนุกดีครับมาสแกราชอยู่กับเพื่อนๆอาหารอร่อยมาก
อ่า
เยี่ยม
จ้าเป็นไง
สุดยอดมากครับ อาหารยอดอาหารอร่อย
อ่า อาเฟรมเป็นไง
ใช้ได้เลยค่ายนี้
สั้นๆนะ
อ่า
หนึ่งเป็นไงมั่งมานี่
ดี สนุกดีครับดีมากเลยนะคะ
เอาดังหน่อยดังหน่อย
ดีมากค่ะ เยี่ยมมากอาหารอร่อยมากค่ะสำหรับสแกราชวันนี้ค่ะ
อ่ะเค้กเป็นไงมั่งมานี่
อาหารอร่อยมากสนุกตื่นสายได้ด้วยค่ะ
อืม มีอะไรไหม
มีความรู้จากเพื่อน
อ้าวเมฆกับไนท์มานี่เป็นไง
สุดยอดครับสุดยอด
ก็ได้อ่ะคนเดียวเลย มึงอ่ะเป็นไงบ้าง
เออเนิร์ดขอถามอะไรหน่อยมานี่เป็นไง ท็อปมานี่เป็นไง แค่นี้ เดี๋ยว พี่การขอถามอะไรหน่อยมานี่เป็นไงบ้าง
สนุกดีครับ
แค่นี้
แค่นี้แหละ
เบิร์นมานี่เป็นไง
ดีครับผม
เก่งมาเป็นไงบ้าง
ก็โอเคที่นอนสบาย เดี๋ยวใครให้สู่ถ่าย
อยากถ่ายอ่ะ ครูครับมานี่เป็นไงบ้างครับ
ผมเป็นคนสัมภาษณ์เลยเนี่ย
ครับ
ดีมากเลยครับ
แค่นี้
ดีกว่านี้อยากให้สู่ออกไป อ่านกรข้างหน้า
โอ้
ไอ้จ้า
โอ้ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้เคยอยู่ไหน พูดก่อนให้หน่อยว่าเป็นไง
พูดก่อนอะไรอ่ะ ลืมไปแล้ว
อ้าว
ไม่มีใบ
จำ
จำใบไม่ได้
ไปไม่อยู่
ใบไม่อยู่
จบข่าวเลย งั้นตบเลยแล้วกัน